นักสืบ ฮะนัก
โหลโหล ชมพูผมแคนาเดียนนะ
อุ้ยสวัสดีครับ
ผมแคนาเดียนผมแคนาเดียนนะโอเค ถ้าผมตายฝากโหวตด้วยโอเค
มันเป็นอะไรนะ
นักโหวตคนที่ report อะ
นักสืบอะไรที่สักอย่างนี่แหละ
นักสืบพี่ตกภาษาไทยปะเนี่ยพี่
ไม่พี่ตกภาษาอันนี้มากกว่า ไม่มันเป็นโลงศพอะ ใช่พี่ตกภาษาไทย
ไม่
อ๋อนักอะไร
บอกว่าไม่
แบบถ้าพี่เห็นคนตายพี่สามารถเอาคนที่ตายมานี้ไปมาดูว่าเขาเป็นโลอะไร
น้องพูดดังๆอีกทีที่น้องไม่มันเบามาก เบามาก
พี่มันปรับเสียงได้พี่
โอเคเสียงนี่แหละเข้าท่า
ปรับเสียง
ผมเป็นเต แลบ
มันต้องทำไงนะ
บอกรายละเอียดเลย เดี๋ยวที่รู้คือมีคนมากันเยอะเกิน
มาที่ไป
เดี๋ยวมาทำเค้กก่อนอย่าเพิ่ง
โอ้โหคนโคตรเยอะเลยแถวนี้ หยุดตึก
ปลอดภัยแน่ๆอยู่แบบนี้
ลายผมแคนาเดียนนะผมแคนาเดียนนะ บอกว่าผมแคนาเดียนนะ ต้องมีคนหนึ่งอ่ะที่เป็นเป็ดอ่ะเนี่ยผมบอกเลย
ผมก็ไม่รู้นะ
ผมว่ามันต้องมีสักคน
มันต้องเป็นแพ้แน่ๆเลย
ผมไปล่อดีกว่าให้คน
พี่สงสัยผมว่ะผมบ่นพี่แน่
หยอก
ผมไปล่อให้คนเขาฆ่าผม
ขอตามหน่อยนะ
คนนี้เป็นเป็ดแน่ๆเลยแพ้เราต้องฆ่าเขา ใช่แล้ว
ก็แย่แล้วผมยังไม่ได้เป็นอะไรเลย
แล้วผมไปล่อคนให้เขาฆ่าผมดีกว่าวะ โอเคป่ะ ถ้ามุดผมตายอ่ะแล้วฝากโหวตคนที่ report ด้วยโอเคป่ะ ถ้าผมตาย
ไม่ทำภารกิจก็จะถูกเตะ
โอเคอ่ะโอเคอ่ะ
เข้าใจแล้วเจอ
ตายฝากโหวตคนที่ report
ไม่ทัน อ้าวเงียบ
ผมบัก
เทป
โอ้ได้แล้วพูดได้แล้ว
ม่วงเปล่า
ม่วงสีม่วงทำเฟซอยู่ครับยังไม่รู้เลยว่าศพอยู่ตรงไหน
เมื่อกี้อยู่กันกี่คนนะจำไม่ได้
สีนี้คนดีปาดเองครับ สีนี้คนดีปาดเองฮะ
ทำไมอ่ะ
เห็นเขาทะลุหมอกมาแล้วมีคนปาด น่าจะเป็นนายอำเภอปาด
อ่า
อะไรเมื่อกี้
เห็นไหมไม่ใช่เรา
สงสัยใครอ่ะ
ไม่มีใครน่าสงสัยเลยครับแบบไม่เจอใครเลย
ครับ
งั้นกดข้าม
skip
โอเคค่ะ skip แต่โดนมีมือปืนไหม
skip ที่สีดำนะ
โอ้โห ห่วงอะไรก่อน
โอ้โหโหอะไรเกิน
เอ้า
โอ้โห
เอ้าเห็นไหมเป็ดมาโหวตผมแล้วดูดิ
โอ้ลอย
โอ้พวกเป็ดหัวเราะเอ้ย
เอ้า เอ้าสิ
โอ้หวัดดีพี่
ถ้าผมที่
ในเคสนี้ให้เราทำอะไรนะ
โอ้
เย้
คนโดน
แล้วเป็ดไปกอง
ข้าวเหนียว
ชนะได้ไงอ่ะ
โอ้นี่อยู่กับเป็ดอยู่กับอีแรงเลยเหรอ่ะเนี่ย
อ่ากีตาร์ปรับ quest หน่อยก็ได้นะ รู้สึกว่าห้องนี้ทำ quest เยอะมาก
ฮ่า ตาย ตาย เป็นเป็ด ฮัลโหลแพ้
พี่พี่
เออไป
ฮัลโหล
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 โอ้ยใจเย็นใจเย็น
ฮัลโหล
วัดเอะเอะ
เฮ้ยคุณหมอเอ๊ะ
ร้อยแรงมากเลยร้อยแรง
เอาเป็นลายสีดำ นับหนึ่ง
จะไม่มีแห่งการเวลา
ลายสีด
เหม็นจริง
ำตามมาตามมาสีดำตาม
ไปกันดีกว่านะ
ดำสีดำ
ไปไป
สีดำมานี่ดิสีดำ
ให้ผมไปกับเทานะ
ฮะ ไปตรงอื่นดีกว่า อย่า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 
เมื่อกี้สีส้มแอบมอง สีส้มแอบมองแล้วก็เดินหนี
ลึก
ระวังสีส้มด้วยนะ ระวังสีส้มดีๆนะ
โอเคครับ
โอเคครับ โอเคครับ อ้าวมาที่เดิม
อะไรนะฮะ
พี่
กำลังมากำลังมา พี่เดินไม่ค่อยทัน
พี่อย่าเดินเข้าไปในนั้นหน่อย
โอเค
สงสัยพี่แน่ ไปนะ
ทำไงดีแพ้
ไม่ใช่ทางนี้
ทำไงดีแพ้ โอ้โห
ฮัลโหลฮัลโหล
ไปสองคนเลยเหรอ
ศพนี้ ตายคู่นะฮะเขาปาดกันเองฮะ สีเทาเขาเป็นนายอำเภอครับสีม่วงไม่รู้เป็นไรครับ ตามหาชันสูตรไม่รู้เป็นใครครับ นี่ครับ
รู้สึกว่าสีเทาจะคาใจคุณแฟนต้าตั้งแต่รอบที่แล้วนะรอบนี้ก็เลย
ผมยังไม่รู้เลยฮะศพอยู่ไหนยังไม่ได้ทำอะไรเลย
แล้วอีกสองคนคือหลุดเหรอ
ใช่ครับหลุดวอยแอกับข้าวเหนียวหลุดไปต่อหน้าต่อตาผมเลย ผมอยู่กับสีส้มแล้วก็สีแดงแดงอ่อนนะ ก็ skip แล้วกันไม่มีข้อมูลนะ
อยู่กับนี่มีสี ไหนวะเมื่อกี้
แล้วก็สีชมพูอยู่กับใครนะสีชมพูเข้มอยู่กับใครนะเมื่อกี้
สีเขียวขี้ม้า
โอเค
อยู่กับผม
เขียวขี้ม้า อุดออชั่มมาเลย
คนนึง คนเยอะแล้วปวดหัววะ
ใครโหวตว่าเนี่ยไอ้แพ้โหวตใช่ไหม
ยาก
แค่ผม
แพ้แน่ๆเลย
ผมไม่ได้พูดพี่
แพ้แน่ๆเลย
เดี๋ยวพี่ พี่ใจเย็นพี่
ทำไงดีวะ ทำไงดีวะกูเล่นฆาตกรไม่ค่อยเอ้ยเล่นเป็ดไม่ค่อยเป็นเลย
ไม่ทำ quest
เป็นตัวเหลืองใช่ไหม
ไม่ทำ quest เลย
อ่า
เดินมองอย่างเดียวเลย
โอ้ย โอ้แพ้ ทำไงดี
เออพี่
วิ่งมาสวนเหรอ
โอ้หวัดดี
เออเขาจะวิ่งมาปาด
ทำไงดีอะพี่ไม่ค่อยเล่นไม่เป็นเลย
ปาไม่ได้
ผมก็เลยไม่เป็นพี่
ไหนวะ
หา quest ยากมากเลย
เมื่อกี้มีคนอยู่ตรงหลุมสักการะบ้างปะ ใครอะอยู่ บ้าง
สกการะเหรออ๋อเห็นสีเขียวนะสีเขียว
ใช่
สีเขียว
มีผมมีเขียวมีสีกรม แล้วก็
พวกคุณอะ
สีดำ
มีผมอยู่
หนึ่งในสามอะพวกคุณอะหนึ่งในสาม
ไม่ใช่ไม่ได้มีแค่สามมีอีกคนนึงแต่จำไม่ได้ว่าใคร
ปิดไฟ
ยังมีอีกคนยังมีอีก
สีชมพูสีชมพูเข้ม
คนที่เขาเดินมาบอกว่า คุณสีเหลืองไม่ทำ quest อะเขาสีอะไรนะ
ผมเอง
ที่มีสีชมพูเข้มเลยนะ
ผมยังทำ quest อยู่ในห้องน้ำพุอยู่เลย
กำลังเดินผ่านอยู่ดีๆ
คือ
โหวตเช็ค
แล้วผมไฟมันดับตอนผมอยู่ห้องด้านซ้ายนะ ผมกำลังเห็นแครอทอยู่
เป็ดสามารถกดได้นะเป็ดอะบอกเลย
ไม่รู้อ่ะเมื่อกี้มันขึ้น
เป็ดที่ตายไปแล้ว
sabotage ตรงหลุมสักการะ
เมื่อกี้ไฟดับหันแครอทอ่ะ
ใช่ผมหั่นแครอทอยู่แล้วไฟก็ดับไง
ข้ามแป๊บ
อ๋อ
กดข้ามแป๊บ
ผ่าน
ทำไม
ผมอยู่ในห้องน้ำพุตลอดตกปลาไม่ได้เลย
แต่สีเหลืองทำ quest ในห้องน้ำพุแต่เมื่อไหร่วะเพิ่งแยกออกไปด้านขวา
ไม่ไง อาจจะแบบ
เขาเป็นพีราเปล่าวะ
เพื่อความไวไง
ไวจัดเลยนะเฮ้ย
เอ้า
ไอแพรกด
ขึ้นสองได้ยังไงวะเนี่ย
เดี๋ยวไม่ใช่
ถ้าขึ้นไปห้องน้ำพุถ้าขึ้นไปห้องน้ำพุไวขนาด
ผม
ต้องเป็น
ก็ต้องทะลุ
แน่เลย
บอกขึ้นไปนะเว้ย
เดินไปด้วยกันได้แท้
ยัง
เนียนๆไว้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 
สวัสดีพี่ปุ๊ก
อ๋อสวัสดี
เป็นอะไร
เดินเดินเดินด้วยกันเดินด้วยกัน
แน่ใจนะ
แน่ใจพี่กำลังพี่ยังเดินหา quest อยู่เลย
แคนาเดียนนะ
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
แคนาเดียนนะ
ใช่
มันใช่งั้น quest อะ
โอเคอ้าวพี่หายไป
เจอศพสีเขียวตรงที่ยิงธนูอะ
พี่ปายได้อยู่กับพวกเราเปล่าวะเมื่อกี้คุณสีเขียวขี้ม้าได้อยู่กับพวกเราปะ
เราเพิ่งเดินเดินสวนกับวอยเอ็นอ่ะ เราไม่ได้อยู่กับใครนะ เราอยู่ตรงแท่นบูชา
เพิ่งเดินสวนกับวอเอ
โอ้ไหนวะ โอ้ไม่ใช่อะไรนะคุณกีตาร์ลืม
เจอศพสี
ผมไปบอยเอตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
เขียวตรง ตรงที่ยิงธนูอะ
เดินสวนตรงแท่นบูชา เดินมาจากร้านฝึกซ้อมใช่ปะใช่ปะ
มีใครอยู่แถวนั้นปะ
เจอสีเขียวตรงที่
ไม่รู้ดิเราไม่ชินกับแผนที่นี้อ่ะ
ยิงธนู
เราก็เดินไปเรื่อยๆทำ quest ของเราไปอ่ะ
คุณสีกรมมีใครอยู่บริเวณนั้นปะหรือว่าเดินสวนคุณแป๊บปะ
เดินสวนแค่สีส้มอะเดินมาจาก
อ่า
ใจเย็นๆนะทุกคน
อันนี้ สงสัยไว้ก่อนอย่าเพิ่งไปโหวตเขาเผื่อไม่ใช่
เดินสวนสีส้มเหรอก็น่าจะเป็นสีส้มแล้วก็ไม่มีใครแล้วอ่ะ
ใช่
ใจเย็นๆทุกคน
เดินขึ้นมา
ขอร้อง
เอาเลยเอาสีส้มเลย โดนต้องโดนเออ อ้าว
รอด
skip รอดอ่ะ
ไม่แก้ตัวหน่อยเหรอ
เยอะปะเนี่ย
แบบ
ก็อยู่กับเขาจริงๆอ่ะ
แก้ตัว มีอะไรจะแก้ตัวแล้วก็ยัง
สวัสดีพี่ฟุ๊ก
โดนพี่เพโหวตอีกแล้ว อยู่กับน้องพี
ไม่น้ำบีเวิร์ด บีเป็นแคนาเดียน น้ำบีเป็น
อยู่ที่ห้องสมบัติ อะไร
ไอ้น่ะมันไม่บอกโลเราอะ
เอ้ยสีส้มมันฆ่าผม
วิ่งหนี
ใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะ
อย่าตามผม
ให้ผมได้พิสูจน์ตัวเองก่อน
สีส้ม
คุณพูดไปดิคุณกีตาร์
เอาสีส้มลงก่อนเอาสีส้มลง
เมื่อกี้สีส้มหัวเราะใส่ผมอ่ะไม่รู้ว่าหัวเราะใส่ผมไหม
เสียมบูเข้าในหมอก
ฮะ
เดี๋ยว แค่หัวเราะก็ต้องเป็นเป็ดแล้วเหรอ
ไม่พี่
quest ตรงห้องบัลลังก์ทำยังไงอะครับ
อีแรงก็ได้หรือว่าเป็นนกพิราบ เข้าหมอกได้ ก็ต้องโหวตออกอยู่ดีอะ
ผมเป็นเด็กดี
เอา
ไอ้โปร
สีส้ม
สีชมพูเข้มออกเลย
ไม่คือเขาพูดถึงสีชมพูเข้มเว้ยแล้วสีส้มมาอะไรอ่ะ
ที่หลังสีชมพูอ่ะ
กำลังเดินอยู่อ่ะผมพูดอะไรไม่ได้
เอาสีส้มก่อนเอาสีส้มก่อนแล้วกัน
สีส้มก่อนสีส้มก่อน
เอาสีส้ม
เรามันเอ้ยเฮีย
เฮ้ย
นั่นไง
ผมรู้แล้ว
เฮ้ยคุณปาย
ผมรู้แล้ว
อันนี้รู้แล้ว
สีชมพู สีชมพู
อะไรนะ
กูขอสาบแช่ง
เขาไม่ได้ยิน
สีชมพูอยู่กับสีแดงตลอด
อันนี้รู้แล้ว
อะไรอ่ะ
ไม่
มีแต่คนใจร้าย
เดี๋ยวโดนแน่ สีชมพูอย่าโดนแน่เออ
โดนแน่ๆแหละ
อ่ะได้
เดียนใช่ไหม
ตาหน้าบวชผม
เออ
โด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 ว่าเดียมพู
ฮะโดโดเหรอ
เข้มก็ไม่โหวตกันลูก
เย้
ขอบคุณทุกๆคนนะครับ
นั่นไงสีชมพูเข้มโอ้ my god
เย้ชนะชนะแล้วชนะ ถึงจะแพ้ก็ชนะแล้ว
ลุงน่ายิง
โอ้ย
มีใครชนะ
ตั้งแต่ผมเล่นมายังไม่เคยเจอศพเลย
กำลังทำเนียนๆอยู่เลยพี่ไม่น่า
แล้วก็
พี่ไม่น่าไปเดินพี่หมอกเลยโดนพี่เดินได้จับได้เลย
แล้ว
ก็มีเป็นแคนนาเดียน แล้วที่แปลก็ยิงใส่
ตกลงโดโดชนะเหรอ
โอ้ย
โดโดชนะ
เย้ชนะเราก็ชนะเหมือนกัน
จบดนจบดน
โอ้น้องพี
ยินดีด้วยนะคะน้องดนยินดีด้วยนะคะน้องดน
ไอ้คุณสั่งให้ค่าเกมได้น้องใจเลย
ขอบคุณทุกคะแนน
ไม่ใครซอดไม่ใครรอ
ไปเขาไปเขา
แฟนตาเปล่า
ตา
น่าจะฆ่าน้องพีตั้งแต่แรกน้องพีมันรู้
ไอแฟนผมเอง
พี่อยู่กับน้องพีตลอดเวลาเลย
คือผมพยายามหาพี่ว่าผมไม่ได้เป็นคนโหวตพี่
ใช่พี่ใช่พี่
ยังช็อตอยู่
พี่ก็พยายามหาน้องเหมือนกัน
ถ้าพี่ปุ๊กค่ะพี่ปุ๊กก็จะ
ไม่ใครช็อต
ไม่ใช่แม่แล้วนะ
กดเลยนะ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 
ต้องบอกเลย
Let it go Let it go
น่าจะเก็บปากน้องพีตั้งแต่แรก
จะกดไม่ได้อะดีเหรอ